ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Ls125D กันนะครับ รถคันนี้ ปี 44 นะฮะ เป็นตัวใหม่แท้นะฮะ เอกสารก็มีแค่เล่มเขียวแล้วก็ป้ายทะเบียนนะฮะ ไม่มีชุดโอนนะฮะ ขาดชุดโอน ชุดโอนตามได้นะครับ ก็บวกเพิ่ม 600 บาท ก็ขายตามสภาพเลยนะ ก็ งานสีก็สวยอยู่ครับ สวยดูดีฮะ แต่ว่า ไม่ถึงกับว่าสวยมากหรือ ยอดเยี่ยมนะฮะ ก็สวยแค่ดูดี ครบนะฮะ ชุดสีครบ สวยอยู่ครับ สีโครงสวยนะ สีขาว ฮะ โครงไม่มีโผล่เลย นะฮะ ไม่มีผุเครื่องเดิมนะฮะ เจ้าของแจ้งมาว่าฟิตใหม่ ไม่ได้โมนะ นี่ผมเพิ่ง ตอนเช้านะฮะ 7 โมงเช้าปึ้งเดียวติดเลย ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะติด ชุดสายไฟ เจ้าของเก่าน่าจะย่อมานะฮะ เรือนไม้ใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่า มันสายไฟมันไม่มีให้เสียบ ชุดสายไฟน่าจะย่อมา เครื่องเงียบมา ท่อก็น่าจะผ่า ก็ขายตามสภาพเลยนะฮะ คาบูน่าจะคาบูเดิม ถัง2ทีถังพักน้ำอยู่ครบเลยนะฮะ ปั๊ม2ทีก็อยู่ครบ ใช้งานได้ปกติ กุญแจดอกเดียวก็ขันได้ทั้งคันเลยนะ ฟังเสียงเครื่อง เสียงเครื่องเงียบมากเลยอะ น่าจะเจ้าของน่าจะฟิตมาใหม่ จัดว่าเครื่องค่อนข้างนิ่มนะฮะ เนี่ยไฟหน้าไฟท้าย ไฟหน้าติดหลอดเดียวนะ แล้วก็ ไฟท้าย ปลายท่อน่าจะผ่ามานะท่อไม่แน่ใจว่าผ่ามาหรือเปล่า ก็ขายตามสภาพนี้เลยนะ คันนี้เปิดอยู่ที่ 18,900 บาทนะฮะ เอกสารก็มีเล่มก็ป้ายทะเบียนนะฮะ ขาดชุดโอน รถอยู่ตัวเมืองสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะฮะ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะฮะ ผมจะแปะลิงก์เพจกับ หน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่างนะฮะ รถอยู่ ตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ ถ้าอยู่ ใกล้เคียงก็เข้ามาดูได้ นะครับที่ตัวเมืองสุรินทร์ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ